บอลระดับมัธยมศึกษากับเตะตักตะกร้อนะครับ ใครจะนะครับก็จะแจ้งให้กับทางคณะครูและก็บุคลากรการศึกษา
จ้ะ
อืม
ตื่นเช้าก็เตรียมของว่า
อืม
ตื่นเช้าหน่อย
อืมเปิดมาก็จ้าเอเลย
ตื่นมาจ้าเอ๋
อืม แทงหวยปะเราคนนี้
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ตรงนี้เลย
อ๋ออยู่มุมนี้เลยไงพี่
มุมนี้เลยเนี่ย
อ๋อช่วงประมาณกี่โมงไงพี่ตื่นมา
หนูตื่นมาตี 4ค่ะ
ตื่นมาที่สี่
ตี 4
มาเจอเลยใช่ไหมพี่
พอเปิดไฟมาเห็นแล้วมันตรงเนี้ย มีเลย
มีเลยเลย
จ้ะ
อ๋อแล้วตกใจไหมพี่
ตกใจดิ
เหรอแล้วเป็นไงพี่กลัวไหม
ก็แบบขนลุกอะเราก็ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
อืมในรอบปีนี้พี่เคยเจออย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะไม่เคย
ในหมู่บ้านนี่เจอไหม
ยังไม่เคยเจอหนูยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ ก็หลังจากที่นั่นสี่ครั้งแล้วที่นี่เป็นครั้งที่ห้า
ใช่ค่ะ
ครับผมอืมผมยาวไหมพี่
ไม่ยาวค่ะไม่ยาวค่ะ
ไม่ยาวเลยกระจัดกระจายอย่างในรูปนั่นเลยใช่ไหมพี่
จ้ะกระจัดกระจาย
พี่คาดว่าเป็นอะไรในความรู้สึกพี่
หนูไม่รู้เลยหนูก็ ไม่กล้าคิดเอง
ไม่กล้าฟันธงกันนะ
<laughs> จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นพี่เอาไปไหนครับพี่
หนูก็เอาใส่แก้วแล้วก็ไปปล่อยวัดค่ะ
เอาไปเปิดวัดเลย
เอาไปไว้ที่วัดไว้ใต้ต้นโพแบบเอาไว้ที่ร่มเย็นอ่ะ
อ๋อ ยังไงกันบ้างพี่
ก็คุยถามเพื่อนเรื่องผมที่เขาเจอในบ้านนั่นแหละ
ครับพี่
ก็ประมาณว่าคุยกันถึง เป็นอย่างนั้นนะเป็นเงี้ยเหมือนกับแบบเจอแบบไม่เคยเจออะไรเงี้ยว่า
อืม
เออหนูก็เลยเตือนไปแบบว่า ระวังตัวหน่อยนะเผื่อมีใครทำของทำอะไรใส่อะไรเงี้ยก็ประมาณเนี้ยนะหนูก็เชื่อไปในเรื่องอย่างนั้นแหละ
ครับครับ อ๋อ
ก็เราไม่ได้คิดร้ายกับใครอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่แน่ใจ
อืม
ว่าจะเป็นเรื่องแบบนี้ไม่ก็คิดไม่ถึง
อืม ความรู้สึกพี่มั่นใจว่า เป็นอะไรพี่
หนูก็จะว่าเชื่อเรื่องแบบนี้ก็ ไม่เชื่อนะเรื่องจริงๆก็ไม่เชื่อนะแต่มันแปลกแปลกตรงที่ว่ามันมายังไง
อ่าอ่า ใช่
มันมายังไงเนี่ย
มันมายังไงแล้วแถวนี้มีหมามีสุนัขอะไรไหมพี่
ใช่ มีหมาที่บ้านนะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งแต่ตัวเนี้ยส่วนมากอะหมาอื่นเขาจะมากัดแต่จะนอนส่วนมากจะนอนหลังบ้าน
ครับ อืมแต่ก็ไม่เชื่อว่าหมาคาบมาใช่ไหมพี่
หนูมองแล้วนะว่ามันจะหมาคาบอะมันก็ต้องมีผ้าห่อหรือกระดาษอะไรห่อของมันมา
อืมครับผม
นี่ไม่มีอะไรเลยมันแบบวางเฉยๆอย่างนี้เลย
เออ เพื่อ ลักษณะนี้ก็ลักษณะเจตนาให้เรารู้ว่าเปิดประตูมาปั๊บเจอเลย
ใช่เปิดประตูปั๊บเจอเลย
ใช่ไหมฮะ อ๋อ ใช่ อืม ช่วงเช้าพี่เจอแล้วนานไหมพี่จะเอามาที่ไว้ที่วัดเนี่ย
หนูเอามาตอนเย็นก่อนมืด
อ่า ครับผม
เพราะว่าตอนเช้าหนูต้องขายของ
อ่า
หนูมาประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ
4 โมงแล้วพี่อธิษฐานว่าไงบ้างในความรู้สึก
ก็อธิษฐานไม่ได้อธิษฐานแล้วเพียงแต่บอกว่า เราก็เหมือนกับเราก็ไม่รู้จัก ไม่รู้ ก็เลยบอกว่าให้มาอยู่ที่ร่มเย็นอย่าตามกันไปนะว่าเราอยู่กันคนละภพ เราก็เลยบอกว่า
อืม
ไม่ ถ้าไม่มีความแบบเหมือนยังไงอะบอก เหมือนกับ เราไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
หรือว่าเราไม่ได้ไป
ผมใหญ่นะพี่ ใหญ่ เหมือน
มีมาคนเดียวนั่นนี่
เหรอ
ครับอยู่หลานนะ
ช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยนะ มาตัดคนเดียว แล้วหลังจากตัดแล้วพี่เอาเสร็จผมไปทิ้งตรงไหนอะ
ผมเหรอเนี่ยผมกลัวมันเนี่ยใส่ถังไว้
ครับ อ๋อลองดูอ๋อใส่
แต่ผู้หญิงไม่ ได้ไม่ค่อยได้ตัด
อ๋อจะเก็บกองใส่ถังนี้นะ
ครับใส่ถังไว้
อ๋อ
เด็กนักเรียน
เอาไปไหนพี่
ครับไม่ได้ไว้หลังบ้านนี่ครับ
หลังบ้านเนี่ยเหรอเยอะไหมตอนนี้เยอะไหม
ไม่ใช่ครับเพิ่งเปิดเมื่อ ได้สักเดือนได้มั้ง
อ๋อที่เปิดร้านเนี่ยได้ประมาณสักเดือนนะ
เพิ่ง ครับ
อ๋อไม่ได้เผาไฟใช่ไหมพี่
ไม่ได้เผา
ไม่ได้เผาเลยอ๋อ
ไปเผา มันเหม็นไง
อืมเหม็นไหม
ไม่ผม ไม่เคยเผาผม
อ๋อไม่เคยเผาใช่ ใช่ผมที่นี่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่ครับ
ปฏิเสธเลยว่าไม่ใช่
ครับไม่
เออ
เพราะ